สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Complete ที วี ครับ วันนี้เรามี CPU Cooler นะครับ ในรูปแบบของชุดน้ำปิดมารีวิวให้ชมกันนะครับ ซึ่งแบรนด์ที่เราได้มาวันนี้ก็คือ PC Cooler นั่นเองนะฮะ สำหรับชุดน้ำวันนี้นะครับก็คือชุดน้ำแบบ สอง ตอนนะครับขนาด สองสี่ศูนย์ นั่นเอง ชื่อรุ่นของเขานะครับก็คือ GI-CX สองสี่ศูนย์ ARGB นะครับก็แน่นอนว่ารองรับการเชื่อมต่อเข้ากับ Mainboard Sink ชุดน้ำของ PC Cooler ต้องบอกว่าเป็นชุดน้ำที่ราคาไม่สูงมากนักนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เรามาดูในส่วนของ bundle ที่เขาแถมมาให้ดีกว่า เพราะว่าตัวชุดน้ำปิดเนี่ยเราวางอยู่ตรงนี้แล้ว ผมต้องบอกว่าเรื่องของ packaging การใส่น็อตแยกน็อตมาให้ต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับ ที่สำคัญยังมีการแบบว่าให้น็อตเผื่อมาอย่างละหนึ่งตัวปกติ ถ้าเกิดเป็นพวกขาซ็อกเก็ตเขาก็จะมีน็อตอย่างละหนึ่งเอ้ยอย่างละสี่ใช่ไหมเขาก็จะแถมมาให้อีกหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ อย่างพวกสปริงเนี้ยเขาก็จะมีสี่เขาก็จะเพิ่มมาให้เป็นห้าเนี่ยเขาจะแยกชัดเจนเลยครับ แต่นี่ผมผมผสมไปแล้วนะ ตามชื่อมันก็แบบว่าเอ้ยน็อตสำหรับการติดตั้งหม้อน้ำอะไรแบบนี้ พัดลมต่างๆเนี่ยโอ้โหเขาแยกมาหมดเลย แล้วก็แปะสติ๊กเกอร์มาให้อย่างชัดเจนนะครับ AMD Bracket แต่เราใช้ไปแล้วนะเรารื้อออกมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น Intel Bracket มีขา ที อาร์ โฟร์ ด้วยนะครับ นี่ไม่น่าเชื่อ เพราะปกติทั่วๆไปเนี่ยยิ่งหม้อน้ำสองตอนบางรุ่นบางแบรนด์เนี่ยก็จะไม่สามารถติดตั้งชุดน้ำกับ ซ็อกเก็ต ที อาร์ โฟร์ ได้นะครับ แต่อันนี้เขาแถมมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี้เป็น backplate ด้านหลังนะฮะติดตั้งได้ทั้ง Intel และ AMD ครับ นี่เราให้ดูที่เราบอกว่ามันเหลือมาให้หนึ่งตัว มันเหลือโดดเดี่ยวผู้เดียวดายนะครับ ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ครบนะครับ แต่มันเกินมาหนึ่งนะครับ มันคือน็อตสำหรับติดขา นี่ขายึดติดตรงบล็อกตรงนี้นะครับ ก็จริงๆจะมีสี่ เขาก็แถมมาให้อีกหนึ่ง แปลกดีฮะ ผมเพิ่งเคยเห็นแบรนด์ที่แถมพวกน็อตมาให้อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยมันเกินมาหรือยังไงหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วพอเราดูไปเรื่อยๆเนี่ย เออ มันเกินมาอย่างละหนึ่งจริงๆ ก็จะมีแหวนรองต่างๆ เยอะเลยครับ แหวนรองหม้อน้ำ รองเคสพวกนี้นะฮะ รูปแบบของการขัน ตัว ขาซ็อกเก็ตลงไปที่บล็อก CPU เนี่ยมันเป็นหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็แปลกใจอีกเหมือนกัน ผมก็เพิ่งเคยเจอแต่โชคดีคือไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเอ้ยเราไม่มีหกเหลี่ยมหายากไซส์ไหนเนี่ยเขาแถมมาให้เลย แปลกดีครับ ปกติผมก็จะเห็นเป็นน็อตน็อตสี่แฉกอะตัวเล็ก โอเค แล้วเขาก็จะมีคู่มือนะครับในการติดตั้งแล้วก็เป็นสายชุดนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อสายไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของไฟเลี้ยงหรือว่าไฟ ARGB นั่นเอง ก็เป็นปกตินะครับสำหรับ ชุดพัดลมหรือว่าชุดน้ำปิดที่มีการเชื่อมต่อแบบ ARGB ได้เชื่อมต่อกับบอร์ดได้ มันก็จะมีพวกสายลิงก์แบบนี้ครับ งงๆหน่อยนะฮะ และอันนี้เขาก็จะมีเป็นตัว controller ก็สามารถ control เรื่องไฟ รอบพัดลมแล้วก็โหมดของไฟต่างๆได้ พวกสายพวกนี้มันก็จะเป็นสายเชื่อมต่อเข้ากับเมนบอร์ด sink นะครับ ก็จะดูงงๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำความเข้าใจกับมันดีๆเนี่ย มันก็จะแยกกันแค่ในส่วนของไฟที่เชื่อมต่อควบคุมแสงสี และการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับพัดลม เพราะว่าจะสังเกตว่านี่ อันนี้คือพัดลมหนึ่งตัวนะครับเขาจะมีไฟสองเส้น ไฟสองเส้นเนี่ยความหมายก็คือหนึ่งตัวเชื่อมต่อเรื่องของแสงไฟนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยเชื่อมต่อเรื่องของไฟเลี้ยงพัดลม ก็ไม่ต้องงงครับ ส่วนมากจะแยกแบบนี้แหละ เช่นกันครับปั๊มก็เหมือนกันเลย ตัวปั๊มก็หนึ่งเส้นก็คือไฟเลี้ยงปั๊ม อีกหนึ่งชุดก็คือไฟ ARGB นะครับสำหรับการเชื่อมต่อให้มันลิงก์กันทั้งหมด เราดูพัดลมก่อนดีกว่านะครับ มาดูสเปคพัดลมพอดีผมยึดติดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดู พัดลมขนาด สิบสอง เซนครับ เนื่องจากว่ามันเป็นขนาดหม้อน้ำ สองสี่ศูนย์ นะ ก็ต้องใช้ สิบสอง เซน สอง ตัว เรามาดูที่ตัวพัดลมนะครับ นี่สำหรับสเปคของพัดลมตัวนี้นะครับ รอบพัดลมสูงสุดอยู่ที่ สองพัน รอบ รอบพัดลมเนี่ยถือว่ารอบจัดเลยทีเดียว สองพัน รอบ แล้วก็ค่า ซี เอฟ เอ็ม เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ซี เอฟ เอ็ม แล้วก็จะมียางรองนะครับ กันสั่น ตรงขอบพัดลมตรงนี้ตรงจุดติดตั้งน็อตนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นยางรองสีดำโอเคครับ อันนี้ก็สายไฟเนี่ยก็หุ้มสายถักทั้งสองเส้น ทีนี้เรามาดูตัวหม้อน้ำหน่อยนะครับ นี่คือหม้อน้ำของเขาขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตร แล้วก็จะมีโลโก้ PC Cooler ตรงนี้ครับ นี่ฮะโลโก้ เป็นลักษณะ สกรีนลงไปเนาะ มีนูนๆนิดนึง แล้วก็สายยางเขาครับ ก็หุ้มด้วยสายถัก นี่ สายยางหุ้มด้วยสายถัก มาที่ตัวบล็อกกันบ้างกับปั๊มนะฮะ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ตามแบบฉบับ All in One Liquid Cooling นะฮะ หน้าสัมผัสทองแดงไม่ได้มีการเคลือบ copper แต่อย่างใด แล้วก็ขาซ็อกเก็ตนี้เป็นของ AMD นะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันจะไม่ได้ยึดแบบนี้ เราต้องมายึดติดเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ ปรับองศาของการ ติดตั้งได้ เผื่อหม้อน้ำจะอยู่ข้างบนข้างล่างด้านข้างนะครับ ก็สามารถปรับได้ และอีกจุดหนึ่งนะครับ เรามาดูตรง นี้ เห็นไหม PC Cooler ตรงนี้ครับก็จะมีเป็นพลาสติกครอบอยู่ ซึ่งข้างในจะมีไฟนะครับ โดยไฟของเขาเนี่ยเป็นไฟลักษณะแบบกระจายเต็มพื้นที่ตรงหน้าบล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็จะเห็นโลโก้ PC Cooler อยู่นะครับ ที่สำคัญครับ เห็นไหมตอนนี้มันมันหัวทิ่มอยู่ใช่ไหม โลโก้เขาหมุนได้ครับ นี่ สามารถหมุนปรับได้ เผื่อว่าคุณจะติดตั้งแนวอื่นๆ แล้วเอ้ยบล็อกมันไม่ตรงไม่เป็นแนวตั้งนะครับ มันก็ไม่ต้องกังวลครับ เลือกจุดติดตั้งแล้วค่อยมาหมุนบล็อกนะครับ ให้มันเป็นทิศทางที่โลโก้หัวไม่ทิ่ม ไม่ต้องกลัวนะครับ หมุนไปมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นฝาเกลียวเปิดได้นะฮะ เหมือนจะเป็นฝาเกลียวเปิดได้แต่มันไม่ใช่นะฮะ เออ วันนี้เนี่ยผมจะทดสอบกับ AMD RYZEN ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ ต้องบอกว่าตัว sink เดิมที่แถมมาให้กับ RYZEN ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยร้อนพอสมควรเลย ผม test แล้วเนี่ย Full Load อยู่ที่ เก้าสิบห้า องศา เราไปดูว่าเมื่อเราเปลี่ยนเป็นชุดน้ำปิดของ PC Cooler รุ่นนี้ จะสามารถควบคุมอุณหภูมิสูงสุดได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเอาละครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าดูแสงสีครับ ค่อนข้างนวลตาเลยทีเดียว สามารถปรับโหมดต่างๆ ได้ที่เมนบอร์ด sink เหมือนกัน เอาละในส่วนของผลทดสอบครับ หลังจากทดสอบเนี่ย สามารถลดอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง เก้า องศาเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าตัว sink เดิมของ RYZEN ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ เนี่ย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แต่ PC Cooler นะครับ GI-CX สองสี่ศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถคุมอุณหภูมิสูงสุดได้อยู่ที่ แปดสิบหก องศา ก็ถือว่าต่างกันถึง เก้า องศาเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ถือว่าคุ้มเลยนะฮะเราก็ได้เห็นบททดสอบไปแล้วนะครับ กับชุดน้ำปิดจากแบรนด์ PC Cooler นะครับ ในรุ่น GI-CX สองสี่ศูนย์ ARGB นะครับ ต้องบอกว่าเสียเงิน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วลดอุณหภูมิได้ประมาณ สิบ องศา ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลการทดสอบต่างๆเนี่ยอาจจะมีแปรผันบ้างนะครับ ตามการติดตั้งต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดน้ำปิดในราคาไม่แพงมาก สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตามร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ Complete ที วี ด้วยครับ